If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็อยู่กับผมไอตีซอสกันอีกเช่นเคยนะซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับ ADM Game กันอีกแล้ว ก็อยู่กับค่ำคืนนะครับผมของค็อกเทลสุดเซ็กซี่ ติดจอทุกทีแต่กูเลื่อนมาทีไรเนี่ยอันนี้เป็นกลุ่มนะผมแจ้งเกมแต่ละช่วงเวลาตรงนี้21 ถึง 23นะจะมี2เกมนี้นั่นเองรถไฟมาหานรกกับน้องค็อกเทลสุดเซ็กซี่ของเรานั่นเองนะผู้ชม ก็ใครที่อยากรู้ช่วงเวลานะครับพูดคุยกันภายในกลุ่มก็ลิงก์ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปเลยนะครับผม ไปเลยเพื่อนเอ่ยรอบนี้ก็พกมา 2,000 นะครับผมเอาให้มันหนักหน่วงหนักแน่นดังบงดังบับ ก็เหมือนเดิมเลยคลิปนี้ไม่หนับหนุนให้เล่นตามนะครับผมดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นมาดูกันว่ารอบนี้มันจะผุจะพังจะปังหรือเปล่านะครับผม เฮ้ย คำคมก็มา คือน้องเขาไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลยกับเกมนี้ โอ้โห มาเดี๋ยวโผล่มาเสื้อกล้ามขาดท่อนนะผมเสื้อกล้ามขาดท่อนจุดเกาะอกนะครับเกาะอกน้องเขา โผล่มาทีไรมีแตกนะครับผมนะ ในเกมนะในเกม เฮ้ย scatter มาบ่อยเหลือเกินนะเหมือนว่าจะขึ้นหรือเปล่าเฮ้ยเนี่ยมาทีละสองทีละสองทีละหนึ่ง แปลกๆนะแปลกๆนะ เทอร์โบสักหน่อยล้างความจังไรสักนิดหน่อยสักนิดนึงเฮ้ย ฮึบอีกหนึ่งที40แล้วนะเฮ้ยใจเย็นๆค่อยๆคุยกันนะโผล่หน้ามาสักนิดสักหน่อย เจมาโอ้ มาแค่หนึ่งดอกเองนะเนี่ย bet 30นะปั๊มเข้าไปอุ้ย30เฉย40พูดผิด เดี๋ยวค่อยลดเหลือ20แล้วกันนะไม่ไหวเนี่ยอุ้ยแล้วหมาเต็มจอสวยงาม160ได้อยู่ได้อยู่ไหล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  ได้แค่คูณ2อยากไปถึงคูณจะ20 25 30ไปเลยนะเมียถึงหรือเปล่าเนี่ยวันนี้ คือต้องลุ้นให้วายไปไกลๆฮะแล้วติดไกลๆนี่คือน่าจะพุ่งพลาดนะดู เอาหน่อยเก็บคูณ2ไปก่อน1ปั๊ม มึงไม่แบบ combo ไม่เคยเกิน3หรือ4 combo เลยนะวันนี้แปลกๆแล้วเหลือ900แล้วกู 2K เฮ้ย เหมือนจะดูดเหมือนจะดูดโอเคขึ้นมา 1K แล้วผมตอนนี้ก็ยัง เขาเรียกว่าชิปหอยก็อยู่นะครับผม หนักกระดานจังไรมากเลยอุ้ยมา ตอนนี้เข้าไป1,600โอเคฟื้นคืนชีพนะครับผมแล้วก็เพิ่มมานิดหน่อย600 1,600เอาไว้แชมเปญราดหน้าไปด้วยนะครับผม เจคราวนี้น่าจะรวยน่าดูนะ อย่างคุณหมอเลยคุณหมอที่เอาแชมเปญนะ <laughs> เทใส่อ่างอ่ะโอ้ ยังรู้ เฮ้ยAJK มาฮะแล้วก็จังหวะนี้ scatter โผล่มา3หน่วยแล้วมาหรือเปล่าเพื่อน ว่าไม่น่ามาแล้วลีลาแบบนี้ โชะโชะเชะโชะเชะ ไม่มาว่าแล้ว ลายมันนี่มันใช่เลยนะ เทอร์โบหน่อยเร่ง speed เต็มพิกัดนะครับ bet 20ก่อนนะผมขอเช็คลายช่วยเช็คถูกแหละเช็คลายเช็คลาย แล้วเราค่อยเพิ่ม bet ใหม่นะอีกรอบหนึ่ง ก็เนี่ยครับเล่นวนไปเรื่อยๆ loop นี้เลย สำหรับใครที่ไม่รู้นะผมไม่ใช่เทคนิคอะไรหรอกก็นะ แต่ว่ามันนานแล้วนะไม่คำนวณเนี่ยว่ามันต้องมาสักดอกหนึ่งอะถ้ามันแบบเกลือนานๆนี่ครับจังหวะนี้แหละเพิ่มไป40ดีไหมวะเหลือ60 40ก่อนแล้วกัน รู้ ฮือพื้อพระพลือพรีโคตรเกลือนะฮะล้างความจังไรนะเนี่ย <laughs> ค่อยๆค่อยๆเราไม่รีบไม่รีบเลยเจมาสวยงามอุ้ยแล้ว แก้วฟ้านะแก้วสีฟ้าน่ะมาบูมาการิต้านะครับผม มาไหมสวยงามขึ้นฟรีครับผมดอกแรก bet 40ซะด้วยเอาเรื่องนะมาแล้วก็ติด combo ไปก่อนขึ้นซะด้วยนะผมตอน128 128ติด A ไป1ที มีแถมไหม นะ10หมุนมาดูกันเกลือหรือไม่นะฮะจะผุจะพังจะพังนะครับผมมาให้เพื่อนโอ้โหลูกแก้วอะไรเต็มจอเพื่อนโอ้โหแล้วคูณ8เข้าไปนะฮะ3ทุย3อ่ะ2,300ยกขาไป1ทีนะโอ้โหแล้วแชมเปญราดหน้ากันเลยทีเดียวเชียวนะครับดอกนี้อลังการงานสร้างมาก ฟรีในฟรีไหมฟรีในฟรีไหม โอเคไม่มา ดูเลือก 4,000 นะตอนนี้ ได้อยู่นะครับผมไหลเรื่อยๆเลยบัมเข้าไป1ทีนะครับ296ต่อเลข10มาคูณ18 700ยกเท้าชี้ฟ้ากันเลยทีเดียวเชียวเหินหาวอันไกลโพ้น ไปอีก 1,048 เลยนะ เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องจัดไป2คนสุดท้ายว่าอย่างไร มีอะไรโผล่มาหรือเปล่า โชว์หมีไหมโชว์หมี เท่าไหร่3564นะฮะโอ้โหค่อนข้างที่จะโอเคเลย bet 100แต่ที่เผลอเทอร์โบสปีนไปเอามันสะดุ้งโยงสะดุ้งเหยงไปเลยนะครับผมมาทีหนึ่งมีดุ้งอ่ะ หย่อนนี่คือการหย่อน bet อุ้ยแล้วแบบเมื่อกี้คือสีฟ้านะครับผม 8,800 บูมาการิต้าบวกกับ อะไรวะเมื่อกี้เขียวๆนี่เขาเรียกว่าอะไรแล้ววะลืม มาการิต้าบูมาการิต้ากับอะไรวะ ช่างแม่ง <laughs> กินเหล้าขาวไงไม่รู้ชื่อ 9,400 เลยนะครับดอกเมื่อกี้2ดอกประสานผสมประสานทางเคมีชีวภาพทำให้เมาและไม้ไปด้วยกันนะผม <laughs> เกี่ยวอะไรวะเนี่ย สักหน่อยนะสักหน่อย ให้บันเทิงตอนนี้ก็ 2,000 ตอนนี้ก็บวกมา 13K เอาเรื่องจัดกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะตอนนี้ไหลไปไกล ยาวไปถึงดาวอังคารและจังหวะนี้นะครับผมติดเขาเรียกว่าเบียร์สุราเมลัยจริงๆเกมนี้เชื่อเลยกู อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย คูณโอ้โหคูณกระหน่ำคูณกระหน่ำแล้วจังหวะนี้คูณ20ครับผมท่านผู้ชม 6,400 ปัดหลาแร่ปัดหนาแร่เพื่อน สวยครับผม 21K นะครับแล้วดอกนี้จบไปที่เท่าไหร่ดูซิเพื่อน 8,500 แชมเปญราดหน้ากันเลยทีเดียวเชียวนะฮะท่านผู้ชม สุดยอดกระเทียมเจียวกับเจียวทอดนะฮะ 21K เอาเรื่องมากครับคือดอกนี้คือ the best ก็เป็นว่าใครอยากเข้ากลุ่มนะครับผมรู้ช่วงเวลานะครับก็ลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปเลยนะครับก็เหนือสิ่งใดเลยอย่าลืมกด sub กดไลค์ทั้ง3ช่องทางเลยนะครับผม ก็อย่าลืม ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายเพื่อนๆ